ไม่ต้องห่วงเรื่องราคานะครับ ค่าเช่าจริง ๆ แล้วโรงแรมห้องพักเราเปิด2 ปีเนาะก็คือวันที่6ครบรอบวันเกิดแอนปีนี้ก็คือจะครบรอบ2 ปีของโรงแรมพอดีก็ราคาสบายๆที่พักเหมือนบ้านไม่น่ากลัว
ตื่นเต้นนะคะ กับใครจะไปเที่ยวนะ ยินดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
เริ่มต้น 18 นาฬิกานะครับ
เข้างาน15 นาฬิกา
บ่าย 3เลยบอก
ก็ไม่ใช่17
มีไงอรพินเขามาเบิงผมเห็นเราอยู่ ห้องน้ำตัวนี้เป็นห้องน้ำหญิงครับ ห้องน้ำหญิง คู่บ่าวสาวคู่แรกของห้องประชุมดอกสะแบง มาประเดิมให้หน่อย อันนี้มันเป็นห้องน้ำผู้ชายครับ อ๋อแม่บ้านทำความสะอาด โอเคใช่นะครับ พี่เขาล้างห้องน้ำอยู่ เอามามามาออกมาลูก
มาแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ
ไป มามาเพชรเพชรน้องเพชรมานะ มามามา กลับเร็ว มาแม่ ร้านเปิดพรุ่งนี้ครับ ร้านอาหารเปิดพรุ่งนี้วันที่6นะครับ มือฮื้องานแฟนมีตมือฮื้อครับ แต่ว่าร้านอาหารเปิดมืออื่น มีที่นั่งชิลเยอะมากเลย มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยครับ นี่ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ครับ มือฝึกงานแฟนมีตอย่ามาหักเศษประติมากรรมผมเด้อ มีที่นั่งจิบไวน์ขายไวน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม นี่ก็จะเป็น outdoor ตอนเย็นนะครับ สามารถนั่งตรงนี้ได้ ต้นไม้ก็กำลังโต บรรยากาศดีหลายครับ หาได้ที่นี่นะ อากาศดี อาหารถ้วยจานชามสวย พอดีเลยไปชิมที่นี้มาเลยครับ พี่หน่อยมาเลย
มีแต่บอกว่าวันนี้ไม่มีคน
ร้านเปิดพรุ่งนี้